ค่ะวันนี้จะมาสอนการใช้งาน Olympus xa ทู นะคะ ตัวนี้ก็การใช้งานเขาจะเป็น โซนโฟกัสนะคะ เราก็ขยับตรงนี้เป็นการโฟกัส ตัวนี้จะมีแฟลชแยกออกมานะคะ ถ้าเราไม่ใส่แฟลชเนาะ เราก็สามารถพกไปแบบนี้ได้เลย น้องจะตัวเล็กมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ถ่าน แอล อาร์ ซี สี่ สองก้อนนะคะ เพื่อวัดแสงใส่ด้านล่างนะคะ ก็ใส่ไปให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำหรับแฟลชนะคะ ใช้ถ่าน เอ เอ หนึ่งก้อนนะคะ เลื่อนออกมาอย่างนี้ นะคะ ถ้าเราจะใส่แฟลชแล้วก็หมุน ล็อกตรงนี้นะคะ ให้เขาแน่น อ่ะแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ วิธีการใส่ฟิล์ม เราก็ดึงตรงนี้ขึ้นมา อ่ะ เขาก็จะเด้งออกมา พาดหางฟิล์มไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ใส่ไปในร่องตรงนี้ หมุนขึ้นฟิล์ม อ่ะ เก็บตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปิดฝา กดถ่ายทิ้งไปหนึ่งภาพ อ่ะ ขึ้นฟิล์ม แล้วตรงนี้ก็เริ่มถ่ายได้เลย เขาจะเริ่มตรงนี้เลขนับฟิล์มนะคะ ปึ๊บ หนึ่ง ก็กดถ่ายได้เลย ตัวนี้นะคะ ปรับ ไอ เอส โอ ได้ถึง แปดร้อย ไอ เอส โอ ก็คือตรง ตรงนี้ ดูตามนี้เลยตามฟิล์มที่เราใส่ไปนะคะ อันนี้ก็คือ สี่ร้อย เราก็ปรับไปที่ สี่ร้อย ให้ตรงตามค่าฟิล์มที่เราใส่ไปนะคะ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นแฟลช วิธีการเปิดแฟลช ตรงนี้เขาจะเด้งออกมา อ่ะ แบบนี้เลย เขาจะชาร์จแฟลชประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะคะ ถ้าถ่ายใหม่ๆก็จะไวเนาะ ไม่ถึง ห้า วินาทีแฟลชก็จะติดละ อ่ะ แล้วก็ปรับโฟกัส แล้วก็กดถ่ายนะคะ หมุนขึ้นฟิล์มตรงนี้กดถ่าย ตรงนี้ก็ปรับ ความแรงของแฟลชนะคะ ถ้าเราใช้ฟิล์มหนึ่ง สี่ร้อย เราก็ปรับไปที่ สี่ร้อย ก็พอ ส่วนด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะมีเป็นไฟเช็คแบต ถ้า แบตตรงนี้ยังไม่หมดเนาะ เสียงก็จะดัง ตรงนี้เป็น self timer นะคะ เป็นตั้งเวลาถ่าย สิบ วินาที จะมีไฟแดงตรงนี้ร้อง เราก็ตั้งถ่ายได้เลย อ่า แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ถ้าถ่ายหมดม้วนนะคะ เขาก็จะขึ้นฟิล์มไม่ได้ ตรงนี้ก็จะแข็งนะคะ เราไม่ต้องไปฝืน วิธีการกอกลับ เรากดด้านล่างปุ่มเล็กๆตรงนี้ แล้วก็หมุน จับตรงนี้ขึ้น หมุนตามลูกศร เขาจะมีลูกศรเล็กๆตรงนี้นะคะ หมุน ถ้าเราถ่ายครบ อ่า สามสิบหกรูปเนี่ย ก็จะนาน หมุนนาน มันจะฝืดเนาะ อ่ะ หมุนจนให้มันดังแกรก แล้วมันก็จะลื่น ดึงขึ้น อ่า แบบนี้ เราหมุนจนฟิล์มกลับเข้าไปในกลักเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เอาฟิล์มออก แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้งานตัวนี้นะคะ